หลังจากที่พระเอกและก็ปีศาจไก่นะครับทั้งสองก็ได้บาดักดาทั้งโสเกาซื้ออย่างเอาไว้เพื่อที่จะแก้แค้นในสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับจึงทำให้ทางด้านของทั้งสองก็ไม่รอช้าในการเข้าโจมตีเพื่อก่อกวนไปสุดท้ายแล้วทางด้านของพี่สาวลีฮาวาเมยก็ได้มาหยุดเอาไว้นะครับบาดหมางของพวกเขานั้นได้จบลงไปแล้วก็ให้ปล่อยทั้งสองนี้ไปเถิดสุดท้ายแล้วพระเอกแล้วก็ปีศาจไก่ก็ยอมฟังคำเชื่อฟังของพี่สาวลีฮาวาไม่เหมือนกันนะครับก่อนที่พวกเขาก็จะได้กลับไปที่คฤหาสน์ไปพักผ่อนและก็ทำการฝึกฝนพลังกันต่อไปนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของพี่สาวลีฮาวาเมยตอนนั้นเองก็จะมีกลุ่มทหารชุดเกราะขาวพวกเขาก็จะเป็นคนที่มาจากจักรพรรดินะครับก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้พร้อมกับป้ายคำสั่งบางอย่างนะครับเพื่อมาบอกให้พี่สาวลีฮวาเมยเชื่อฟังคำสั่งพวกเขาไปนะครับทางด้านของพี่สาวลีฮวาเมยนั้นก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดก็ได้ไปทำตามสิ่งที่พวกชุดเกราะขาวนั้นบอกมานะครับซึ่งจักรพรรดิก็จะเป็นใหญ่สูงสุดนะครับด้านของกลุ่มตระกูลลีก็จะเป็นกลุ่มชนชั้นราชวงศ์นะครับพวกเขาก็อาจจะเป็นใหญ่ในตัวเมืองนะครับหรือว่าราชอาณาจักรแต่สุดท้ายแล้วจักรพรรดิก็จะมีแบบค่าสูงสุดอยู่ดีในตอนนี้พวกเขาเองก็ได้มารายงานต่อพี่สาวลี่หัวเมยว่าสิ่งที่พวกเขานั้นต้องการในตอนนี้คือต้องการอยากที่จะได้ตัวตาเฟิงไปเพราะตาเฟิงเป็นคนที่ถูกจักรพรรดิจับจ้องตามองอยู่เป็นคนที่สามารถใช้พลังจากเสาหินได้ถือได้เลยว่าเป็นคนที่อันตรายมากๆจะต้องกำจัดทิ้งเท่านั้นนะครับจึงทำให้ทางด้านของพี่สาวลีฮวาเมยในตอนนี้ถึงแม้ว่าอยากจะช่วยเหลือพระเอกก็ตามนะครับแต่คำสั่งจักรพรรดิเป็นคำสั่งที่สูงสุดถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นคิดที่จะต่อต้านเกรงว่าแม้แต่กระทั่งตัวเธอก็ยากที่จะสามารถรับมือได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้วก็ทำได้เพียงแค่ปล่อยให้พระเอกนั้นถูกโจมตีจากกลุ่มชุดเกราะขาวพวกนี้ไปทางด้านของกลุ่มชุดเกราะขาวพวกเขานั้นก็ไม่รอช้าก็พยายามร่วมมือกันในการเข้าโจมตีเพื่อจับตัวพระเอกนะครับจึงทำให้ทางด้านของพระเอกก็รู้สึกงงไปมากกว่าเดิมทั้งที่ตัวเขานั้นยอมจงรักภักดีต่อพี่สาวลีฮวาเมยแต่ในตอนนี้พี่สาวลีฮวาเมยรอเขามายังคฤหาสน์ของตระกูลและก็ยังมีกลุ่มคนจากชุดเกราะขาวของจักรพรรดิมาที่นี่เพื่อทำการจัดการฆ่าเขาอีกก็ถือได้เลยว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆสำหรับเขาในตอนนี้พระเอกในตอนนี้เองก็ได้เรียกปีศาจไก่เจ้าจะไปกับข้าหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเจ้าจะไปกับข้าเจ้าจงรีบตามข้ามาซะทางด้านของปีศาจไก่ก็ยอมที่จะเชื่อฟังตามพระเอกไปนะครับตัวมันก็ได้กลายร่างเป็นร่างนกขนาดใหญ่นะครับพาพระเอกนั้นโบยบินออกไปจากสถานที่แห่งนี้เหมือนกันทางด้านของพี่สาวลีฮวายเมอร์เองตัวเธอนั้นก็ได้เรียกทัมโซลี่ผ่านมานะครับซึ่งทัมโซลี่ผ่านจะเป็นคนที่บอกข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับพระเอกรวมถึงพวกเขาที่มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้แล้วแต่นั้นเองพี่สาวลีฮวาเมยก็เลยไม่พอใจเป็นอย่างมากก็เลยให้สั่งให้ลี่ผ่านนั้นออกจากตระกูลของเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเธออีกต่อไปนะครับถือได้เลยว่าถูกแบบว่าปลดออกจากงานตกงานไปแล้วเรียบร้อยนะครับทางด้านของลี่ผ่านเองก็ไม่สามารถขัดขืนคำสั่งนี้ได้ ตัวเขาก็ทำได้เพียงแค่เก็บความแค้นนี้เอาไว้เท่านั้น ทางด้านของพระเอกเองที่พยายามที่จะรีบเพ่นหนีออกมานะครับ มันก็ยังมีกลุ่มทหารชุดเกราะขาวพยายามเข้าโจมตีพระเอกมากเหมือนกัน โดยเฉพาะหัวหน้าใหญ่ของพวกเขานะครับ ก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่เขานั้นพยายามเข้าโจมตีพระเอก พระเอกนั้นก็โจมตีเขาจนได้รับบาดเจ็บไปตลอดนะครับ ในตอนนี้เขานั้นก็มีความมั่นใจว่าจะสามารถที่จะเอาชนะพระเอกได้อย่างแน่นอน ทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้เกรงกลัวและก็ไม่ได้คิดหนีแต่อย่างใดนะครับ พร้อมรับมือในการต่อสู้เหมือนกัน ทางด้านของทั้งโซชุดเกราะขาวผู้นี้นะครับ เขานั้นก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีเพื่อจัดการฆ่าพระเอกไป โดยใช้วิชามีดของเขานะครับ แต่ว่าทางด้านของกระบี่ของเขาที่แทงเข้าไปหาพระเอกนะครับ พระเอกนั้นก็ไม่ได้ป้องกันไว้แต่อย่างใด ตัวเขายอมรับการโจมตีนั้นเข้าไปแบบเต็มๆนะครับ แต่ว่าการโจมตีนั้นไม่สามารถที่จะเจาะทะลุร่างกายของพระเอกได้เลยแม้แต่น้อย ก่อนที่พระเอกทำการซัดโจมตีสวนกลับไปนะฮะ จึงให้ทางด้านของตัวเขาเองที่รู้ได้แล้วนะครับ ว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้คู่มือของพระเอกจริง ๆ สุดท้ายแล้วก็ทำได้เพียงแค่รีบเพ่นหนีออกไปจากสถานที่แห่งนี้ไปนะครับ ทางด้านของพระเอกก็ได้สั่งให้ปีศาจไก่ตามจับเพื่อจัดการฆ่าคนคนนั้นให้ได้ แต่ว่าปีศาจไก่ก็ไม่ได้เชื่อฟังพระเอกนะครับ ตัวมันก็วิ่งไปอีกทางนะครับ จนพระเอกในตอนนี้ก็ได้นำเอาคัมภีร์ชิ้นหนึ่งขึ้นมาหลอกล่อมัน คัมภีร์ชิ้นนี้จะเป็นการฝึกฝนร่างกาย ถึงแม้ว่าตัวเจ้าจะเป็นสัตว์อสูร ถ้าเกิดว่าเจ้าสามารถฝึกฝนเคล็ดลับคัมภีร์นี้ได้แล้วล่ะก็ ตัวเจ้าก็ได้กลายเป็นมนุษย์ และก็สามารถพูดภาษามนุษย์ได้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วตัวมันก็ยอมที่จะติดตามพระเอกต่อไปนะครับ โดยพระเอกก็ได้โกหกมันนะครับผมซึ่งไม่เชิงว่าโกหกนะครับ ก็ได้พูดบอกกับมันไปว่า ถ้าเกิดว่าเจ้ายอมเชื่อฟังต่อข้าข้าจะยอมจะให้เคล็ดลับวิชาคัมภีร์นี้แก่เจ้า แต่ตอนนี้เจ้าจงหาอาหารมาให้ข้าซะ พาข้าไปนู่นไปนี่ซะ ซึ่งพระเอกก็ใช้มันเป็นลูกน้องเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านของมันก็ไม่ได้ขัดนะครับ ถึงแม้ในใจลึกจะโมโหพระเอกมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมเชื่อฟังต่อพระเอกแล้ว สุดท้ายแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะได้เคล็ดลับวิชานั้นมาเหมือนกัน ทางด้านของพระเอกในตอนนี้นะครับ หลังจากที่ได้กินอาหารอะไรต่างๆไป ดูเหมือนว่าอาหารมันจะไม่ค่อยอร่อย อย่างที่พี่สาวลีฮาวาเมยนั้นได้เคยให้กับเขากินนะครับ ทางด้านของพระเอกในตอนนี้ก็เลยคิดน้อยคิดใหญ่คิดถึงพี่สาวลีฮาวาเมยว่าก่อนหน้านี้พี่สาวลีฮาวาเมยทำกับเขาผิดไปหรือเปล่า เพราะทุกๆครั้งที่ผ่านมา มันก็มีเรื่องดีมากมายที่พี่สาวลีฮาวาเมยช่วยเขา แต่ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นคำสั่งจากจักรพรรดินะครับ ตัวเขาเองก็เลยไม่อยากที่จะยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้อง พระเอกในตอนนั้นเองก็ยังคิดอยู่นะครับว่าจะกลับไปหาเธอดี หรือว่าจะหนีออกไปจากเธอเลยนะครับ สุดท้ายแล้วพระเอกก็คิดได้นะครับผม ก็จะมุ่งเดินทางกลับไปหาเธอเหมือนกัน ทางด้านของพี่สาวลีฮวาเมยในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่นั่งเพ้อนะครับผม ก่อนหน้านี้ก็ได้พบเจอกับพระเอกนะครับ พระเอกเป็นคนที่สุดยอดมากๆ แม้แต่กระทั่งพิษในร่างกายของเธอ ไม่มีใครสามารถที่จะรักษาได้ แต่สุดท้ายแล้วก็มีเพียงแค่พระเอกคนเดียวเท่านั้น ที่สามารถขจัดพิษอาเย็นอยู่ในร่างกายของเธอออกไปได้ ความสุขของพวกเขาก็ได้เพิ่งเริ่มไม่นานนะครับในตอนนี้ก็จะได้ออกจากกันไปจริง ๆ หรือเปล่านะครับตัวเธอก็ทำได้เพียงแค่เศร้าในใจเท่านั้น แต่ว่าในตอนนั้นเองพระเอกนั้นก็ได้กลับมาพอดีนะครับผม พระเอกก็ได้เดินเข้ามาหาพี่สาวลี่หวาเมยทำการทักทายทุกคนไปนะครับแม้แต่กระทั่งพี่สาวลี่หวาเมยก็รู้สึกดีใจมากพอสมควร แต่ก็ไม่ได้คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะกลับมาหาเธออีกครั้ง ก็เลยได้ถามกับพระเอกไป ก่อนหน้านี้ที่ข้ากระทำกับเจ้าแบบนั้น เจ้าไม่โกรธข้าอย่างนั้นนะหรอ ทางด้านของพระเอกก็มีเหตุผลพอนะครับ เขานั้นก็ได้พูดบอกกับพี่สาวลี่หวาเมยไป สิ่งที่ทำให้ต่อข้ามันก็มีข้อดีมากมาย เรื่องพวกนั้นข้าพอที่จะสามารถรับรู้เหตุผลได้ข้าไม่ตำหนิติท่านหรอก ของพี่สาวลี่ฮวาเมยก็ถึงกับมองพระเอกเปลี่ยนไปนะครับ เป็นถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กเพียงแค่อายุ 16 เท่านั้น แต่ว่าความคิดของเขาก็ถือได้เลยว่าเป็นผู้ใหญ่มีเหตุผลเลยจริง ๆ ก่อนที่พระเอกจะทำการโซยอาหารนะครับผม หลังจากที่โหยหิวมานานแสนนานนะครับ ในตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้กล่าวพูดคุยอะไรกันต่อไปนะครับทางด้านของพี่สาวลี่ฮวาเมยตัวเธอนั้นก็ยอมเล่าความจริงให้กับพระเอกได้รับรู้เกี่ยวกับศิษย์พี่ของพระเอกนะครับ ซึ่งทางด้านของตัวเธอก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปว่า คนกลุ่มนั้นเป็นคนกลุ่มชุดเกราะขาว มีอำนาจบาตรใหญ่ที่มาจากจักรพรรดิถือได้เลยว่าเป็นลูกน้องของกลุ่มจักรพรรดิโดยตรงตระกูลของพวกเขาก็จะเป็นตระกูลลีตระกูลเชื้อพระวงศ์นะครับ ก็จะมีลูกหลานมากมาย คนส่วนมากในตระกูลก็ไม่ได้ค่อยถูกคอถูกขี้หน้ากันสักเท่าไหร่นะครับถือได้ว่าเป็นการแย่งชิงการขึ้นครองราชย์เป็นเจ้าคฤหัสถ์เหมือนกัน เป็นผลที่ทำให้พวกเขาในตอนนี้ก็เลยแบบว่าจะต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับ ทางด้านของพี่สาวของเจ้าหรือว่าศิษย์พี่ของเจ้า เป็นคนที่ใหญ่โตมากๆ เพราะตัวเขานั้นมีนามว่าชินเจ้า เป็นจักรพรรดิของอาณาจักรแห่งนี้ ทางด้านของพระเอกนั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะคนที่สั่งจัดการเขาจะเป็นพี่ศิษย์พี่ของเขาได้ยังไงกัน ในตอนนี้พระเอกก็ทำได้เพียงแค่สงสัยนะครับ เพราะตัวเขาเองไม่เคยพบเคยเจอศิษย์พี่ของเขามาก่อน ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่สุดท้ายพระเอกก็ต้องไปหาศิษย์พี่ของเขาเอง เพื่อหาข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้น ความจริงว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ ทางด้านของพี่สาวลิฮวาเมยก็จะยอมช่วยเหลือพระเอกอย่างเต็มที่ โดยจะพาพระเอกมุ่งเดินทางไปที่เมืองเซินตู หาพี่สาวของเขาหรือว่าจักรพรรดิเหมือนกันนะครับก็ดูเหมือนว่าทางด้านของพี่สาวลี่หวาเมยตัวเขาก็จะได้รับข้อความข่าวสารจากคนของเขาวาลีเซาถังหรือว่ากลุ่มราชวงศ์จากตระกูลลี่พี่ชายของเขานั้น ก็คิดที่อยากจะกำจัดเธอ เพื่อขึ้นครองราชย์เป็นเจ้าคฤหัสถ์คนใหม่นะครับ ก็มีวางแผนคิดชั่วร้ายต่อพวกเขาเหมือนกัน และคนที่เป็นหนอนบ่อนไส้หรือว่าหักหลังพวกเขาจะเป็นทางด้านของลี่พานนั่นเองนะครับทางด้านของพี่สาวลี่ฮวาเมยที่กำลังมุ่งเดินทางไปที่เมืองสั้นตู เขานั้นก็ต้องรีบวกกลับไปที่เมืองฟางโจวเหมือนกันนะครับ พวกเขานั้นจะไปกระจัดปัญหาภายในของตระกูลของพวกเขา ก่อนที่จะพาพระเอกมุ่งเดินทางไปหาจักรพรรดิทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดนะครับผม ความปลอดภัยของท่าน หรือว่าเรื่องวุ่นวายของท่านข้าก็จะแก้ไขมันให้ก่อนเหมือนกัน ก่อนที่ข้าจะสบายใจในการมุ่งเดินทางกันต่อไป พี่สาวเรียวไว้นี้ก็คือแบบว่ามีความชื่นชมในตัวพระเอกขึ้นกว่าเดิมนะครับ แถมคุณนว่าทางด้านของลี่พาน ตัวเขานั้นก็ได้มานั่งขึ้นครองบัลลังก์แทนพี่สาวลีฮวาเมยปรับการทุกคนบอกทุกคนเกี่ยวกับคนในตระกูลลีหรือว่าคนที่อยู่ในการควบคุมของพี่สาวลีฮวาเมยในตอนนี้คฤหาสน์แห่งนี้กลายเป็นของลีเซาถังแล้ว ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าไม่ยอมจำนนแล้วล่ะก็ เก่งว่าหลังจากที่ลีเซาถังขึ้นครองบัลลังก์เป็นเจ้าคฤหาสน์คนใหม่ พวกเจ้าจะต้องถูกในประเทศออกไปอย่างแน่นอน พวกเจ้าจะยอมรับเข้าร่วมกับพวกเราหรือเปล่า ทางด้านของพวกเขาเองก็คิดน้อยคิดใจนะครับเพราะยอมจงรักภักดีต่อพี่สาวลีฮวาไม่เรื่อยมา ถ้าเกิดว่าพวกเขาหักหลังแบบนี้ มันคงจะไม่ใช่เรื่องดีต่อพวกเขานะครับ แต่ดูเหมือนว่าในตอนนั้นเองก็จะมีเสียงพี่สาวลีฮวาเมยมาขอคัดค้านนะครับ จึงทำให้ทางด้านของลีผ่านที่ได้เห็นพี่สาวลีฮวาเมยกลับมา ตัวเขานั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เพราะกลุ่มของทหารชุดเกราะขาวไปเพื่อจัดการอยู่แล้วนะครับ แต่ทำไมถึงสามารถกลับมายังสถานที่แห่งนี้ได้ สุดท้ายแล้วทางด้านของพี่สาวลีฮวาเมยก็สั่งให้คนของเขาทำการเข้าโจมตีบุคคลคนนี้ คนที่คิดทรยศต่อพวกเขาซะ โดยการทำลายเส้นลมปราณหรือว่าไม่สามารถที่จะเป็นผู้ฝึกตนได้อีกต่อไปนะครับ ทางด้านของปีศาจไก่ก็ทำการเข้าโจมตีก่อนเลย ก่อนที่จะลากตัวลีผ่านผู้นี้ออกไปลงโทษเหมือนกันนะครับ ก่อนที่พี่สาวลีฮวาเมยจะได้พูดบอกให้คนของเขาได้สบายใจว่า เรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้น พวกเจ้าไม่ต้องเป็นกังวล เดี๋ยวข้าจะเป็นคนจัดการเอง รับรองได้เลยว่าคฤหาสน์ลีฮวาเมยของเรา มันจะไม่ถูกกำจัดอย่างแน่นอนสำหรับ EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับ EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวจะรีบต่อให้ทุกคนได้ดูเลยละกันนะครับสำหรับเรื่องนี้สงครามสยบโลกานะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย